ปลาทองท่องนิยาย
บทที่สาม แสงยามวสันตฤดูสาดส่องเข้ามาในเรือนลั่วอิง ในที่สุดหวนเห่าก็หลับเต็มอิ่ม จากนั้นก็ถูกเป่าจูที่กลับมาจากซื้อของ นางแบกของพลุงพลังเข้ามาในลาน นางอาบแดดแสงอาทิตย์ เสาเย่าไปลากหลินเซียวฮวาเข้ามา หวนเห่าออกคำสั่งสาวใช้อยู่ในเรือนคนหนึ่ง สาวใช้น้อยขานลับก็จะวิ่งมุ่งหน้าไปทางด้านหลังประตูวงเดือน ไม่นานก็ลากลาน้อยตัวหนึ่งเดินกลับมาเจ้าลาน้อยร่างสีเทา มีเพียงส่วนหัวที่เป็นขนสีขาว พอเห็นเหมือนเห่า มันก็ตะกุยมือด้วยท่าทีกระตือรือร้น นี่เป็นของขวัญที่ท่านตาให้นาง ตอนอายุครบสิบสามปี หากเทียบกับม้ารูปงามแล้ว ลาน้อยตัวเตี้ยทั้งเชื่องทั้งเลี้ยงง่าย เหมาะให้เด็กสาวขี่ หวนเห่าลูบหัวลาน้อย เพื่อช่วยหวีขนให้มัน ตอนนั้นพอสืบรู้แผนการของท่านพ่อและแม่เลี้ยง ก็ได้หลินเซียวฮวานี่แหละที่พานางหนีมันแบกนางวิ่งไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายมันก็ตายลงด้วยน้ำมือของโจรป่า เหตุใดน้องหญิงรองถึงมาอยู่ในลานได้เล่า หนุ่มน้อยคนหนึ่งเดินผ่านประตูเข้าลานมา เหวินเห่ามองผู้มาเยือน ขณะที่มือข้างหนึ่งกำลังวางบนหลังลาน้อย ผู้มาเยือนก็คือพี่ชาย นามว่าเฉิงสู้ หากพูดกันตามจริงเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับนางแต่อย่างใดพ่อของเฉิงสู้เป็นบุตรบุญธรรมของแม่ทัพผู้เฒ่าหลิน หลังจากแต่งงานให้กำเนิดบุตรชาย ก็ออกล่อนเล่พเนจร เฉิงสู้จึงเติบโตมาในจวนแม่ทัพ เรียกสะใภ้หลินว่าอา และถือเป็นลูกพี่ลูกน้องของสองพี่น้องตระกูลเผิน พอเหวินเห่าเห็นเฉิงสู้เดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าก็เรียกขึ้นว่า พี่ชาย เสียงของสาวน้อยอ่อนหวาน ใสและกังวานทว่าในตาของเฉิงสู้กลับมีความตกใจพาดผ่าน น้องรอง เจ้าพูดได้แล้วจริงๆหรือ ความดีใจอันแสนบริสุทธิ์ของหนุ่มน้อยไร้ซึ่งการเสแสร้งชวนให้เหวินเห่าสับสนไม่น้อย ก่อนที่ท่านตาจะจากไป เขาได้ส่งตัวเฉิงสู้เข้าไปทำงานในหน่วยองครักษ์วังหลวง ต่อมาเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นางหนีออกจากเมืองหลวงมาสามปีให้หลัง กลับมาแอบสืบข่าวข่าวถึงรู้ว่าเฉิงสู้ขึ้นเป็นองครักษ์ผ้าตวน ผู้น่าเกรงขามที่มีชื่อเสียงไม่ค่อยดีเท่าใดนางระวังตัวไม่กล้าพูดคุยกับเฉิงสู้มากนัก และไม่รู้เช่นกันว่าเหตุใดเขาจึงกลายเป็นองครักษ์ผ้าตวนที่ท่านตาของนางเกลียดชังนัก พี่ชายมาได้อย่างไรหรือ วันนี้ท่านไม่ทำงานหรือเจ้าคะ ภายใต้แสงอาทิตย์เหวินเฮาเอียงศีรษะอมยิ้มพลางเก็บความคิดอันยุ่งเหยิงนั้นไป ข้าได้ยินว่าน้องหญิงรองพูดได้แล้วเลยลางานมาเยี่ยม หนุ่มน้อยที่ใบหน้าสะอาดหมดจดเต็มไปด้วยชีวิตชีวาฉีกยิ้มแป้นจนเห็นฟันขาวเหวินเห่าเริ่มนึกสนใจเอ่ยถามพร้อมรอยยิ้ม พี่ชายได้ยินแค่เรื่องนี้ ชั่วขณะนั้นเฉิงสู้ก็เผยสีหน้าประหลาดใจแต่กลับมามีท่าทีปกติอย่างรวดเร็ว ก็มีแค่เรื่องนี้แหละอ๋อ พอยืนยันว่าน้องหญิงรองพูดได้จริงๆข้าก็สบายใจแล้ว ข้ายังมีธุระที่ต้องจัดการ เดี๋ยวค่อยมาฉลองกับน้องหญิงรองใหม่แล้วกัน น้องหญิงรองได้ยินข่าวลือเหล่านั้นแล้วโมโหจนพูดอะไรไม่ได้อีกจะทำเช่นไรในเมื่อเขาไม่ได้ถนัดเรื่องโป้ปดสู้ชิงกลับก่อนจะดีกว่า เฉิงสู้รีบวิ่งจากไปอย่างรวดเร็วทว่าเกือบชนกับสาวใช้ที่เดินทางมาที่เรือนลั่วอิง คุณชาย เมื่อเฉิงสู้กวาดสายตาไปเห็นสาวใช้อีกคนที่หอบหิ้วกล่องของมากมายเดินตามหลังสาวใช้ผู้นี้มาก็เอ่ยถามอย่างงุนงง นี่พวกเจ้า ฮูหยินให้เอาของกำนัลพวกนี้มาวางไว้ในเรือนของคุณหนูรองเจ้าค่ะ ท่านอารักน้องสาวผู้นี้มากเฉิงสู้รู้เรื่องนี้ดีแก่ใจเวลานี้เขาไร้ซึ่งข้อกังขาใดรีบสับเท้าเดินจากไปอย่างรวดเร็วพอสาวใช้น้อยที่อยู่ข้างประตูลานเห็นเช่นนั้นก็รีบรายงาน คุณหนูพี่ฟังเฟยจากเรือนฮูหยินมาเจ้าค่ะ ฟังเฟยเดินมาตรงหน้าเหวินเฮาคุกเข่าทำความเคารพคุณหนูรองฮูหยินสั่งให้พวกบ่าวเอาของกำนัลเหล่านี้มาให้คุณหนูเจ้าค่ะ ให้ข้าอย่างนั้นถือเหวินเฮากวาดตามมองหีบกล่องเหล่านั้นท่าทีเหนือความคาดหมายท่านแม่มีสินเดิมติดตัวมามากมายของจำพวกที่เด็กสาวชอบมักถูกส่งมาที่เรือนของนางกับพี่หญิงเป็นครั้งคราวแต่ในความทรงจำเวลานี้ไม่เคยมีของกำนัลส่งมาให้มากมายในเวลานี้ เรื่องที่เหวินเฮารู้สึกแปลกใจก็คือสิ่งของเหล่านี้แตกต่างจากชาติที่แล้วฟังเฟยอมยิ้มพลางอธิบายนี่เป็นของกำนัลขอบคุณคุณหนูจากจวนจิ้งอ๋องฮูหยินสั่งให้เอามาส่งที่เรือนคุณหนูรองโดยตรงเลยเจ้าค่ะ แล้วท่านแม่ข้าเล่า กำลังพูดคุยอยู่กับผู้ดูแลจวนอ๋องอยู่เจ้าค่ะ เหวินเห่าพยักหน้าจนกระทั่งฟังเฟยจากไปนางก็จับจ้องของกำนัลเหล่านั้นพลางขบคิดหากจะกล่าวถึงความแตกต่างคงเป็นจิ้งอ๋องซื่อจือจิ้งอ๋องซื่อจือกบเกลื่อนเรื่องให้จบไปช่วยไกล่เกลี่ยสถานการณ์ให้นางเลยทำให้พระชายาจิ้ง ส่งคนนำของกำนัลมาขอบคุณกระมังเมื่อวานเหวินเห่านึกไตร่ตรองทุกรายละเอียดใช่แล้วพอนางตกกำแพงเลยอดร้องขึ้นไม่ได้แต่ชาติก่อนนางก็ล้มลงตรงหน้าจิ้งอ๋องซื่อจือแต่ว่าตอนนั้นมีเพียงเสียงตกออกมาทางสวบหากกล่าวเช่นนี้แล้วพอเขาได้ยินเสียงนางร้องตะโกนจิ้งอ๋องซื่อจือ ยายจึงมีปฏิกิริยาต่างกันอย่างนั้นหรือ แต่ตอนที่นางเป็นใบ้กลับเพิกเฉยดูได้เหวินเห่าเลี่ยงที่จะผุดความคิดนี้ขึ้นมาไม่ได้พลางลูบหัวของเจ้าลาน้อยพลางอมยิ้ม ไม่ว่าอย่างไรจิ้งอ๋องซื่อจือก็ช่วยนางไว้ นางจะเรียกร้องมากไปไม่ได้ พอเหวินเห่านึกหาสาเหตุที่จิ้งอ๋องซื่อจือมีปฏิกิริยาแตกต่างกันได้แล้ว ก็ไม่ใส่ใจเรื่องนี้อีก ตกเย็นจิ้งอ๋องก้าวเท้าเนิบนับไปยังเรือนของพระชายาจิ้งอย่างไม่รีบร้อน พระชายาจิ้งเกริ่นถึงเรื่องนี้ให้ฟัง เจ้าหมายถึงว่าจะช่วยซั่วเอ๋อสู่ขอแม่นางรองหวนอย่างนั้นหรือ จิงอ๋องถูกคำพูดของพระชายาจิงทำเอาสะดุ้งตัวโยนอย่างเห็นได้ชัด ดวงตาแทบถลนออกมา เสด็จพี่เสียงเบาหน่อยสิเพคะ พระชายาจิงค้อนตาใส่เขา นี่หม่อมฉันกำลังปรึกษาเสด็จพี่อยู่ อีกอย่างต้องดูท่าทีของทางตระกูลเผินด้วย จิงอ๋องเกาศีรษะชั่ววินาทีนั้นยังลังเลใจอยู่บ้าง ซัวเอ๋อเป็นซื่อจือสตรีที่แต่งงานด้วยจะสับเพร่าไม่ได้ เช่นนั้นพวกเราคอยเลือกใหม่เอาหรือเพคะ พอให้เลือกสรรจนสมใจแล้วจริงๆ แต่เกรงว่าท่านผู้นั้นจะไม่ถูกใจมากกว่า จิงอ๋องมีท่าทีขรึมลงก่อนจะส่งเสียงหัวเราะข่มขืน ขณะที่อ๋องอย่างพวกเขามีอิทธิพลในถิ่นของตนเอง แต่กลับถูกเรียกเข้าเมืองหลวงด้วยเหตุผลที่น่าฟังว่าฮ่องเต้อาลัยอาวรณ์พี่น้องเหล่านี้ แต่ความจริงอยากให้พวกเขาใช้ชีวิตอยู่ในสายตาอย่างสงบเสงี่ยมเจียมตัวมากกว่า ตอนนั้นฮ่องเต้ทรงใช้สถานะเจ้าเมือง บุกเข้ามาในเมืองหลวง เพื่อช่วงชิงบัลลังก์ฉะนั้นพระองค์ย่อมต้องตัดไฟเสียตั้งแต่ต้นลมทว่าจนป่านนี้ความระแวงที่ฮ่องเต้มีแต่พวกเขากลับไม่ลดน้อยลงเลย เป็นเจ้าที่คิดว่าแม่นางรองเหวินก็ไม่เลวหรือ หรือว่าเป็นความต้องการของซั่วเอ๋อ พระชายาจิ้งแฉบุตรชาย โดยไม่คิดลังเลใจสักนิดซัวเอ๋อคิดว่าแม่นางรองเหวินงดงามเพคะ หลงเพียงรูปลักษณ์ ขณะที่จิ้งอ๋องเต็มจะดูแคลนบุตรชาย ก็ได้รับแววตาที่เหมือนจะยิ้ม แต่ก็ไม่ยิ้มของพระชายาจิ้งพร้อมเสียงหัวเราะ แต่ก็เป็นเรื่องจริง ตอนนั้นเขาเห็นความงามดังบุปผาของพระชายาจิ้ง จนเกิดรักแรกพบ รั้นจะอภิเษกด้วยท่าเดียว เพราะเหตุนี้จึงเคยโดนเสด็จพ่อตำหนิมาก่อน สถานะของตระกูลหวนเองก็ไม่สูงไม่ต่ำกำลังเหมาะสม นานๆทีซัวเอ๋อจะชอบพอใคร อีกสักสองสามวัน เจ้าก็ส่งคนไปถามความเห็นของตระกูลหวนดูก็แล้วกัน ไม่กี่วันหลังจากนั้น หวนเห่าก็เก็บตัวรักษาเท้าอยู่ในเรือนลั่วอิง เตรียมพร้อมรับมือกับวิกฤตที่กำลังใกล้เข้ามา จนกระทั่งวันนี้สะใภ้หลินแทบจะวิ่งเหยาะๆมาถึงเรือนลั่วอิง คุณหนูของพวกเจ้าอยู่ที่ใด คุณหนูอยู่ในห้องหนังสือเจ้าค่ะ ไม่ทันฟังคำพูดของบ่าวไพร่รับใช้จนจบสะใภ้หลินก็เดินเข้าห้องหนังสือไปราวลมพัดเหวินเห่าดึงผ้าแพรปิดกล่องก่อนจะจับจ้องสะใภ้หลินที่หอบหายใจถี่ด้วยท่าที่ประหลาดใจ ท่านแม่มีเรื่องด่วนเลยเจ้าคะ สะใภ้หลินย่างเท้ามาอยู่ตรงหน้าเหวินเห่ามองบุตรสาวแน่นิ่งไม่วางตา เหวินเห่ายกมือลูบไล้พวงแก้ม บนหน้าลูกมีสิ่งสกปรกติดอย่างนั้นหรือ หรือว่าของภายในกล่องสี่เหลี่ยมนี้จะถูกท่านแม่เห็นเข้าแล้ว สะใภ้หลิน นั่งลงด้วยสีหน้าราวตกอยู่ในห้วงฝันอาเฮาเกิดเรื่องประหลาดขึ้นแล้ว เรื่องอะไรเหรอเจ้าคะท่านแม่ยังมัวอ้อมค้อมอยู่แบบนี้ลูกร้อนใจจะตายแล้ว เมื่อครู่มีคนจากจวนจิ้งอ๋องมาถามไถ่เรื่องแต่งงานของลูก เหวินเห่านิ่งไป เรื่องแต่งงาน จวนจิ้งอ๋อง จวนจิ้งอ๋องเจตนาอยากสู่ขอเจ้าให้จิ้งอ๋องซื่อจือสะใภ้หลินไม่สามารถเก็บงำคำพูดไว้ได้จึงพูดออกมาในอึดใจเดียวเป็นไปไม่ได้เหวินเห่าตอบทันควันนั่นสิแม่ก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้พอสบสายตาบุตรสาวของตนสะใภ้หลินก็ดึงสติกลับมาได้ใช่ว่าแม่ไม่คิดว่าเจ้าไม่คู่ควรกับจิ้งอ๋องซื่อจืออาเห่าของเรามีดีคู่ควรกับเชื้อพระวงศ์เพียงแต่มันกระทันหันเกินไปหน่อยแม่เองก็ไปมาหาสู่กับพระชายาจิ้งไม่น้อยแต่ไม่เห็นนางจะมีท่าทีเช่นนี้เลย เหวินเฮาเองก็ไม่เข้าใจเช่นกันแต่มีปัญหาหนึ่งที่น่ากังวลมากกว่า ท่านแม่ ท่านคงไม่ได้ตอบตกลงไปใช่หรือไม่เจ้าคะ สะใภ้หลินส่ายศีรษะอีกฝ่ายเสนอมาแล้วตอบตกลงเลยได้ที่ไหนกันเล่าถึงอย่างไรก็ต้องถามความเห็นของเจ้าก่อน เหวินเฮาปวดใจอยู่ไม่น้อยนางกุมมือสะใภ้หลินพอมีท่านแม่คอยให้ความรักช่างแตกต่างออกไปถึงแม้คนที่มาสู่ขอจะมาจากจวนอ๋องอย่างแรกที่ท่านแม่นึกถึงกลับเป็นความรู้สึกของนาง อาเฮาเจ้าคิดว่าการแต่งงานครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้าง เหวินเฮาเห็นความหวังทอประกายในแววตาของสะใภ้หลินเห็นได้ชัดว่าอยากให้งานมงคลนี้เกิดขึ้นเพียงแต่นางคงทำให้ท่านแม่ผิดหวังแล้ว ลูกคิดว่าไม่ดีเจ้าค่ะ นางอยากให้คนรักที่นางใส่ใจไม่ต้องเจอกับเรื่องน่าเศร้า ขอแค่เปิดโปงธาตุแท้ของท่านพ่อได้ก็พอพูดไปพูดมาก็มีแต่เรื่องในครอบครัวทว่าจวนจิ้งอ๋องกลับต่างออกไปพอนางกลับเมืองเมืองหลวงอีกครั้งถึงว่าจวนจิ้งอ๋องถูกสังหารยกครัวเพราะต้องโทษก่อกบฏหากนางแต่งเข้าจวนจิ้งอ๋องไปก็เท่ากับลากคนรักลงบ่อโคลนตมไปด้วยอาเฮา คิดว่าไม่ดีตรงไหนหรือ ถึงแม้สะใภ้หลินจะไม่ได้ฝืนใจบุตรสาว แต่ก็อดทำขึ้นมาไม่ได้ ถึงแม้จิ้งอ๋องซื่อจือจะไม่ค่อยชอบออกจากจวน แต่เพราะจวนมารดาของนางอยู่ติดกับจวนจิ้งอ๋อง นางจึงเคยเจอเจออยู่บ่อยครั้ง เรื่องความหล่อเหลายังไม่ต้องพูดถึง แต่กริยาสุขุมนุ่มลึกไร้ซึ่งบุคลิกความเป็นองค์ชาย ถือยศถืออย่างอย่างสิ้นเชิง จิงอ๋องซื่อจือ เหมือนสุขภาพจะไม่ค่อยดีกระมัง เหวินเฮาเอ่ยพร้อมคิ้วขมวดสะใภ้หลินสะดุ้งโหยงพลางจับมือเหวินเฮาแน่น อาเฮา เจ้าช่างรอบคอบยิ่งนัก แม่เกือบลืมเรื่องนี้ไปเลย ตอนเข้าเมืองหลวง จิงอ๋องซื่อจือป่วยหนัก สุขภาพไม่ได้เรื่อง หากอยู่กับภรรยาไม่ถึงแก่เฒ่า อาเฮาจะแต่งงานกับคนขี้โรคไม่ได้สะใภ้หลินอดพึมพำไม่ได้ว่า เจองานช้างเข้าแล้ว เดี๋ยวนางต้องปฏิเสธทางจวนจิ้งอ๋องอย่างอ้อมๆผาชายาจิ้ง นึกไม่ถึงว่าจวนตระกูลหัวจะปฏิเสธ นางจึงโมโหจนทานมื้อเช้าไม่ลง ไปเรียกซื่อจือมาฮะ เจ้าเด็กอกตัญญูนี่ ไม่ช่วยให้นางเชิดหน้าชูตาได้เลยจริงๆ พอฉี่ซั่วเดินเข้ามาก็เห็นพระชายาจิ้งใบหน้าทะมึงทึง เสด็จแม่เป็นอะไรไปหรือ พระชายาจิ้งเหลือบมองเขาแป๊บหนึ่ง รูปร่างสูงโปร่ง บุคลิกดี มองอย่างไรก็เป็นดังลูกเขยที่เพียบพร้อม ไร้ซึ่งตำหนิทว่าเขากลับไม่ถูกใจรองเสนาบดีเหวิน พระชายาจิ้งวิเคราะห์ คนที่ไม่ถูกใจงานมงคลนี้ออกมาได้แล้ว จากการรายงานของคนที่นางส่งไปยังเชิง ทางฝั่งตระกูลเหวิน พอหลินฮูหยินได้ยินว่าจวนจิ้งอ๋อง อยากสู่ขอบุตรสาวที่รักของนาง ความยินดีก็พาดผ่านแววตา ปากยกยิ้มไม่หยุด เพียงแต่ด้วยการสงวนท่าทีของฝ่ายหญิง จึงต้องบอกว่าขอปรึกษาท่านพี่ก่อนทว่าสุดท้ายก็ถูกปฏิเสธกลับมา แบบนี้ก็ชัดเจนแล้วไม่ใช่หรืออย่างไร ก็ไม่ใช่เพราะตระกูลเหวินนี่ลำพังแค่จวนรองเสนาบดีกรมเล็กๆ แต่กลับเลือกนั่นเลือกนี่ ตระกูลเหวินไม่อยากเกี่ยวดองด้วยอย่างนั้นหรือ ฉีซั่วยังคงแสดงสีหน้าราบเรียบเช่นเคย เพียงแต่ประกายในแววตาหม่นลง เดิมที่พระชายาจิ้งพันโกรธบุตรชายที่ทำให้นางต้องขายหน้า แต่พอได้ยินคำถามของเขาเช่นนั้น นางก็อดปวดใจไม่ได้ ซัวเอ๋อสาวงามมิเป็นพระเลิกเกวียน เดี๋ยวแม่จะเลือกคนที่งดงามกว่าแม่นางรองเหวินให้เจ้าสักคนแน่นอน ฉีซั่วยกยิ้ม ขอพระทัยเสด็จแม่ที่เตรียมการให้ลูก แต่ลูกไม่รีบร้อนแต่งงานพะยะค่ะ ไม่รีบแล้วถือพระชายาจิ้งใช้สายตาไล่มองบุตรชายตนอย่างครุ่นคิด ฉีซั่วหัวเราะอย่างไม่ใส่ใจ เดิมทีก็แค่เป็นกังวลเลยคิดแผนช่วยมิให้แม่นางรองเหวินต้องพลอยเดือดร้อนเพราะลูกก็เท่านั้น ไม่ใช่ว่าลูกรีบร้อนอยากแต่งงานเสียเมื่อใด อย่างนั้นเองหรือ พระชายาจิ้งเม้มปากจิบน้ำชาอึกหนึ่ง แม่เข้าใจแล้วซัวเอ๋อก็อย่าเก็บเรื่องนี้ไปใส่ใจเลย เสด็จแม่อย่าโมโหเพราะเรื่องนี้ก็พอ จะเป็นไปได้อย่างไร แม่เหมือนคนที่จะหงุดหงิดเพียงเพราะเรื่องแค่นี้หรือ หลังเที่ยงจิงอ๋องก็กลับมาพระชายาจิงจึงเล่าเรื่องที่ตระกูลเหวินปฏิเสธให้ฟัง อย่าว่าแต่เรื่องของชาติตระกูลสัวเอ๋อของเราก็เป็นที่หนึ่งแต่รองเสนาบดีตัวเล็กๆคนหนึ่งกลับวางตัวสูงส่ง พระชายาคงไม่ได้โกรธกระมัง ก็ไม่ได้โกรธเท่าไหร่หรอกเพคะแค่กินมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงไม่ลงเท่านั้นแหละ ช่างไร้เหตุผลพอเห็นพระชายาปลายตามองจิงอ๋องก็รีบอธิบายข้าหมายถึงเหวินลู่กุยนั้นช่างไร้เหตุผล คนไร้แววเช่นนั้นมิต้องเอ่ยถึงก็ย่อมได้ วันต่อมาหลังเสร็จสิ้นจากการประชุมราชสำนักช่วงเช้าจิงอ๋องก็เบียดเสียดกลุ่มคนพุ่งตรงออกไปด้านนอกก่อนจะขยับตัวเข้าประชิดด้านหลังเหวินลู่กุยอย่างเงียบเชียบแล้วขัดขาเขาเหวินลู่กุยร่างงนเงนก่อนจะล้มขมำลงพื้นตรงปลายเท้าของรองเสนาบดีกรมพิธีการเขาลนลานคว้ากางเกงของอีกฝ่ายเอาไว้รองเสนาบดีเผยสีหน้าเรียบตึง รองเสนาบดีเหวินนี่เจ้าทำอะไรของเจ้า เมื่อล้มหน้าขมำทำกลางสายตาผู้คนเช่นนี้สีหน้ายิ้มแย้มในเดิมทีของเหวินลู่กุยก็แดงก่ำรีบตะเกียกตะกายลุกขึ้นด้วยร่างอันมอมแมมพังเอ่ยโทษ ขอโทษด้วยเมื่อคู่เท้าลื่นไปหน่อย ขณะที่พูดเขาก็หันหน้าไปมองด้านหลังมีสายตาคึกคักล่าเริงหลายคู่จับจ้องอยู่สีหน้าของเหวินลู่กุยจึงย่ำแย่มากกว่าเดิมเมื่อคู่มีคนขัดขาเขาชัดๆแต่ถึงอย่างไรในสถานการณ์เช่นนี้จะเอะอะโวยวายไม่ได้เขาเลยทำได้เพียงแค่ปิดปากเงียบและยังเป็นฝ่ายเสียเปรียบไป รองเสนาบดีเหวินเจ้าระวังตัวไว้หน่อย เดิมทีรองเสนาบดีจังก็ไม่ค่อยชอบเหวินลู่กุยเท่าไหร่นักนานๆทีเหวินลู่กุยจะเสียหน้าเขายังไม่พลาดโอกาสที่จะถักทางนี้ ขอบคุณรองเสนาบดีจังที่เอ่ยเตือน เหวินลู่กุยทิ้งคำพูดเอาไว้หนึ่งประโยคก่อนจะรีบสับเท้าออกจากราชสำนักไป เวลานี้ฮ่องเต้ไทอานยังไม่เสด็จออกจากราชสำนักจึงตรัสถามข้ารับใช้ข้างกายว่า ด้านล่างวุ่นวายอะไรกัน ข้ารับใช้รีบตอบ ทูลฝ่าบาทเหมือนรองเสนาบดีเหวินจะสะดุดล้มพะยะค่ะ ฮ่องเต้ไทอานส่ายศีรษะก่อนจะเดินเข้าพระตำหนักไปเหวินหลู่กุยเลิกงานแล้วแต่ว่าอารมณ์ยังคงไม่หายบูดบึ้ง เพราะมาจากตระกูลยากจนพอเขาเข้ารับราชการ จึงระวังท่าทีมากเป็นพิเศษกลัวว่าจะถูกคนหัวเราะเยาะดูแคลนแต่คิดไม่ถึงว่าวันนี้เขาจะเสียหน้าครั้งใหญ่ ลมหนาวในวสันตฤดูยังอยู่ภายในรถจึงอบอ้าวเสียงแห้งกรอบของล้อรถที่ขยับไปมายิ่งชวนให้หงุดหงิดใจเหวินลู่กุยแง้มเปิดม่านแล้วออกคำสั่งกับบ่าวขับรถม้า ไปโรงน้ำชาเย่ไหล บ่าวขับรถม้าขานรับพร้อมกับเหวี่ยงแส้ผ่านไปไม่นานรถม้าก็หยุดลงเหวินลู่กุยลงจากรถม้าเดินตรงไปทางโรงน้ำชาที่อยู่ไม่ไกลนัก ภายในห้องส่วนตัวของร้านอาหารที่ตั้งอยู่ตรงข้ามโรงน้ำชาแย่หลายบ่าวรับใช้ที่แต่งกายเป็นหนุ่มน้อยคนหนึ่งเอ่ยเสียงทุ้มต่ำคุณหู เหมือนนั่นจะเป็นนายท่าน เหวินฉานเกาะหน้าต่างด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไปเล็กน้อย เรือนที่สามในซอยหลู่อี้ที่ตรอกมาฮาวาเจ้าของเรือนเป็นหญิงสาวคนหนึ่งพร้อมบุตรชายบุตรสาวคู่หนึ่ง บุตรชายนามว่าฉางฮุยบุตรสาวนามว่าฉางฉินข้อมูลที่นางคอยตามสืบมาหลายวันนี้ตรงกับที่น้องสาวของนางบอกทุกอย่างเพียงแต่หากไม่เห็นว่าท่านพ่อเข้าออกที่นี่กับตานางก็ยังไม่ปักใจเชื่อ เสี่ยวเหอเจ้ารีบตามไปดูท่านพ่อเข้าไปที่เรือนหลังไหน เสี่ยวเหอขานรับเจ้าค่ะก่อนเร่งฝีเท้าออกจากร้านอาหารไปเหวินชานยกถ้วยน้ำชาขึ้นกระดกเข้าปากน้ำชาเย็นชืดนานแล้วจึงยิ่งสาดซัดหัวใจนางให้หนาวเหน็บมากกว่าเดิมนางลุกขึ้นเดินไปสองสามก้าวแล้วก็นั่งลงกลับไปใหม่มือที่จับช่วยชาสั่นละลิกสามแม่ลูกนั้นเป็นอนุของท่านพ่อจริงๆไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าใดในที่สุดเสี่ยวเหอก็กลับมา ไหนท่านเข้าเรือนหลังไหนไป เหวินฉานลุกขึ้นพร้อมเอ่ยถามนายท่านเข้าเรือนหลังที่สามเจ้าค่ะ เหวินฉานล้มตัวลงบนเก้าอี้ด้วยใบหน้าขาวซีดคุณหนู เสี่ยวเหอสีหน้าเป็นกังวลเหวินฉานใช้มือยันโต๊ะลุกขึ้นพูดออกมาสองคำอย่างยากลำบาก ครับชวน เจ้านายและบ่าวที่พลางกายเป็นชายหนุ่มออกจากร้านอาหารแล้วกลับมาสวมชุดสตรีพอกลับมาถึงจวนตระกูลเหวินก็พุ่งตรงไปที่เรือนลั่วอิงพอเห็นสีหน้าของเหวินชานเหวินเฮาก็เข้าใจเลยทันทีว่าส่งสัญญาณให้เป่าจูไปเฝ้าหน้าประตูเอ่ยเสียงเบา พี่หญิงเห็นแล้วกระมัง มือของเหวินชานที่ใช้กุมมือเหวินเฮาเย็นเฉียบ พี่หญิงไม่ดีเอง ข้าควรจะสังเกตเห็นให้เร็วกว่านี้ นางยากจะจินตนาการได้ว่าก่อนหน้านี้ที่น้องสาวยังพูดไม่ได้อย่าเผชิญหน้าเรื่องทุกอย่างจะรู้สึกปวดใจขนาดไหน ท่านพ่อ พอเอ่ยสองคำนี้อีกครั้งเหวินฉานกลับรู้สึกกลายเป็นคนแปลกหน้าไปแล้ว ท่านพ่อไม่มีทางปล่อยให้สามแม่ลูกนั่นอยู่ข้างนอกแน่นอน พอเห็นฉางฮุยที่อายุมากกว่านางกับตาตนเองนางย่อมไม่มีทางคิดว่าท่านพ่อจะให้เกียรติท่านแม่อย่างไร้เดียงสาอีกต่อไป หากให้เกียรติกันจริงๆคงไม่มีสามแม่ลูกนั้นโผล่ออกมาและในเมื่อการให้เกียรติมีน้อยนิด ท่านพ่อไม่มีทางทิ้งบุตรชายเพียงหนึ่งเดียวอยู่นอกตระกูลอย่างแน่นอน น้องหญิงเรื่องนี้ยังไม่ต้องบอกท่านแม่จะดีกว่า เหวินเฮาพยักหน้า ข้ารู้แล้วเจ้าค่ะพี่หญิงมีแผนการอะไร ฉางคุยกับฉางฉินโตขนาดนี้แล้ว หากคิดจะขัดขวางไม่ให้เข้าจนตระกูลเหวินก็คงเป็นไปไม่ได้ ส่วนสะใภ้ฉาง พวกเราในฐานะลูกคนไม่มีเหตุผลได้ไปขัดขวาง ท่านแม่อารมณ์ฉุนเฉียวง่าย ถ้าแข็งเจอแข็งปะทะกัน เกรงว่าจะไกล่เกลี่ยยาก พวกเรารอเวลาที่เหมาะสม ค่อยเอาเรื่องนี้ไปบอกท่านยาย จากนั้นให้ท่านยายใช้ความเป็นผู้อาวุโส มากดดันให้ส่งสะใภ้ฉางไปไกลๆ อย่างน้อยก็กำจัดคนเป็นแม่ที่เกะกะลูกตาไปได้คนหนึ่ง เหวินเฮาฟังอย่างเงียบๆพลางลอบถอนหายใจ สิ่งสำคัญที่สุดของมนุษย์ก็คือการสืบทอดตระกูล หากไม่ให้ฉางหุยเข้าตระกูล เกรงว่าท่านพ่อจะเรียกคะแนนสงสารได้เสียมากกว่า ส่วนพี่หญิงก็คิดว่าแค่ไล่สะใภ้ฉางออกไปก็พอแล้ว เพียงแต่น่าเสียดายที่พี่หญิงคิดไม่ถึงความใจเหี้ยมของท่านพ่อ เขาต้องการแค่ให้ฉางฮุยเข้ามาสืบทอดตระกูลเสียเมื่อใดกัน เขายังต้องการให้หญิงในดวงใจขึ้นมาเป็นภรรยาอย่างถูกต้อง ให้บุตรชายเพียงหนึ่งเดียว มีสถานะเป็นบุตรภรรยาเอก รวมถึงได้รับทรัพย์สมบัติของตระกูลหลินด้วย ข้าฟังที่พี่หญิงว่า รอเท้าของข้าหายดีเมื่อใด พวกเราค่อยไปหาท่านยายด้วยกันนะเจ้าคะ ตอนนี้ห่างจากเวลาที่เกิดเรื่องอีกสักระยะหนึ่ง ตอนนี้ท่านพ่อคงยังต้องหาตัวพยานสองคนมาไม่ได้ หากจู่ๆหาเรื่องกำลับท่านพ่อที่ไร้หนทางตอบโต้เช่นนี้ จะได้กระชากท่าแท้อันโหดเหี้ยมร้ายกาจของเขาออกมาได้ด้วย ชั่วพริบตาเดียวก็เป็นวันเกิดของคุณหนูสามเฉิน ของจวนราชเลขากรมพิธีการ จวนตระกูลหวนได้รับจดหมายตั้งแต่หลายวันก่อนแล้ว ซึ่งเชื้อเชิญสองพี่น้องตระกูลหวนให้ไปร่วมฉลองด้วย น้องเราไม่ไปจริงๆนะหรือ จนกระทั่งก่อนออกจากจวน เวินไฉก็ยังไม่วายถามขึ้นมา เวินเห่าคลี่ยิ้มพลางผลักร่างพี่สาว ถ้าพี่หญิงยังไม่ไป จะสายแล้วนะเจ้าคะ เรื่องในจวนจิ้งอ๋องเพิ่งผ่านไปได้ไม่นาน หากน้องไปก็คงต้องฟังคำนินทาเหล่านั้นเสียเปล่าๆ งั้นข้าไปก่อนนะ กลับมาจะเอาขนมทานว่านจีมาฝากน้องรอง รอจนเหวินฉายออกไปแล้ว เหวินเห่าจึงหุบยิ้ม เก็บหน้าซ่อนไอเย็นเยือกในในตาเอาไว้ จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ